เบื่อ
ปะจะปะจะ
เอาตรงกูต้องฟาร์มกูไม่อยากฟาร์มอ้าววู้หน้าด่านเว้ยไปไปบนก็ได้เดินกลางไป
นะบนก็ได้
ไปกูบนเองมึงกับกลางไป นายมังกรบินมาแล้ว มังกรบินมาแล้ว
มังกร ด้านนั้น
ด้านนั้นอร่อย
ด้านไหนวะ
เจ็บท้อง
เดี๋ยวกูคุยเอง ไรหรอ
แต่นี้แน่ใจว่าจะ perfect แน่ใจนะว่าตานี้จะเป็นอย่างเมื่อกี้
โอ้ย ไม่รู้จักกันแม่งเอามาเหมือนกัน
ไม่รู้จักกันเลย
<laughs>
มึงอะไรเล่ามึงอะไรเล่า
มันคงเป็นความบังเอิญ
ทะลึ่ง
บอกแล้วอย่ามาสู้กับกู
นี่มันยิ่งตีก็ยิ่งแรงเนี่ย
นะ
ยิ่งตียิ่งแรง
ได้อย่านะ
เอ๊ะ
ดูสับนะ
โทษวะพี่
เอาละได้รองเท้าแล้ว
คิดว่าเป็นหมีละซ่าเหรอ
อ่า
ปลาซาดีนบอก ปลาซาดีนบอก
โอ้ไม่โดนมั่วมั่วไก่
โอ้ไก่จุง สู้เหรอ มึงสู้เหรอ
อะไรเรา อะไรเรา
อะไรเล่า อะไรเล่า
เส้นแตกเนาะ
อยู่เร่งความเร็วดิเออมันจะปล่อยพายุ
อ่าแรง
โอ้ยได้กันไปยิง
ผมจัดการเอง
โอ้
อ่าแรง
โอ้โดนกัด
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
โอ้โหโอ้โหซ่า
เอาเหรอ เอาเหรอ
โอ้หน้านี่มันเนทีชัดๆ
ซับแม่งจะเกิดแล้วเนี่ย
โอ้ยหยอไม่
ตาป้อมเลยเด็กเมียนติอมตะ
อืมไอโอลงไปน่ะ
โอเคไป
เกาหลีบอ
ไอโอลงไปเฮ้ย น่ะยังไม่เชื่อกูอีก
เฮ้ย โอลงไปแล้ว
รู้รู้รู้
เออ
ไหนอะครับป้อม
ลงได้คู่ด้วย
ไม่ คืออันติมันอยู่สองวิ
ไม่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 
อันติไม่อยู่สองวิ
ไม่
ใส่เสร็จปุ๊บหมดเลย
จะรีบใส่ทำไม
รับป้อมได้นะถ้ามึงใส่อมตะให้กู
นำเลยเด็ก
เออกูลึกคึกเลยโอ้โห อันตีจากสวรรค์
เออ
เอามันต่อ ลุยมัน
เฮ้ย
โอ้ What the
ลุยมันย่อ
เออ
นี่ไงเรา
ไม่มี
เฮ้ย
มาศึก
ฮิว
มึงดูดิ support แม่งฟาร์มอยู่ล่างเนี่ยสบายใจเฉิบ
โอ้โอ้
support ที่ chill มาก
เออสู้บ่โอ้
เออเดี๋ยววัดกับม้าศึกกูอายพอเฮ้ยใครไอ้นี่
ไง
ใครใครใคร
เงึกเงึกมาแล้ว เอาเฮียนี่ก่อนเอาตัวก่อน
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงพุ่งมาทำไมเนี่ย มึงพุ่งมาทำไมเนี่ยมึงพุ่งมาทำไม
อืออือ
เดี๋ยว
อือ
ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างหลังมา
หลังเข้าเอาหลังก็ได้เอาหลังก็ได้
ไอ้นี่ พุ่งมาทำไมพุ่งมาทำไม
อืมวาร์ปได้เหรอ
ไปกลับดีกว่า กลับกลับกลับลูกกลับกลับไปแล้ว
โอ้ยเสียแผนเลย
ไอ้เหี้ยเหี้ย
ไม่ ไม่มีวาร์ป
ใครเงียบ
<laughs>
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยว
มันด้วยแม่งโคตรดังอ่ะ
บอกแล้วว่าเงียบ
เอ้ยใครว้าวะ
ไม่ใช่ผม
กูเนี่ยเฮ้ย ลงไปโว้ยลงแรก
<laughs> ดักดัก
เนี่ย ไอ้ว่ามีตัวเปิด
ดัก
โอ
ไอ้ว่ามีตัวเปิดฮะเนี่ย
้
มึงเสียแผลอีกหนึ่งแล้วน่ะ
พุ่งมาทะยานงี้เฮ้ยเดี๋ยวไอโอลงมาไอโอลงมาฆ่ามัน
ซ่าเหรอ
ของผมรออีกสองร้อยเอ้า
นี่ไงไอ โอ
เอาเงิบดิ
วิดมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
สู้
ไปไหน
เฮ้ยมี
มึงไปไหน เอ
โอ้โหไอ้ support
อรับมาเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนข้างหลังเพื่อนข้างหลัง อะไรเล่า
อะไรโลสู้เหรอสู้เหรอ
อะไรเล่าอีกอีกโอ้ยถอย
อ้าว
อุ้ยรอตุ๊บปอง
อย่าอย่ามึง
เรียบร้อย
ตุ๊บปอง
กูไปเร็วอย่าขึ้นกูไปเร็วควิดหน้า ควิดหน้า
โอ
อืมเอาเหรอ้เอาเหรอ
อุ้ย ทีมอย่างกับโปเพ
ดักคลิปดักคลิป
กับโปรเฟเยอร์
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวควิดเดี๋ยวควิดอย่าอย่าหาเรื่องกู
เอ้ย
ไปกลัวมัน
ไปพี่ อื้อ
โอ้
อ้าวบิน
เอาคุณว่าจะเข้า
เป็นไทยหน่อยอย่าเป็นไทย
เออ
ไทยหน่อย
เข้าได้
โอ้
อย่าไปกลัว
อย่า
อย่าไป
วิ่งไปพ่อหนุ่ม
ไปกลัวด้วย
โกฟัน
วิ่งไป
เดี๋ยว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 
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
โอ้
อ้าว
ยกดอันตีไม่ทันนะครับ
อ้าว อ้าว อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยซับซับ
หิวอยู่หิวอยู่
ฮิว
เอา
เอา
เอาดิ
ว้าว
เอาดิ เอาเป็นไทยโอ๊ย ไอ้หมีมา
กลับกลับกลับกันกลับกัน
แผนได้ยังแผน
ยังเลย
ยังไม่มี
อีกหกสิบวิอะ
เออ
ไม่ต้องกลับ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 
เยอะ
ครับ วิบวกต่อไม่
กลับ
อ้าว
เนี่
กลับกลับ
บวกต่อ
ยมันเลยมาแล้วเอาเลย
ไม่ไป เอาคาตาดินก่อน
นั่น
มาแล้วเนี่ยเอาเลย
กะเอาอยู่เนี่ย
ไม่ต้องวาร์ปใครวาร์ปว่าเสียแผลเนี่ย
เป็นไทยอยู่
ไอ้ดู
ไม่เสียแผนแล้ว
ไม่เสียแผนแล้ว
ไม่เสียแผน
ไม่เสียแผนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนแดด แดดส่งยำ
เนี่ย
อะไรล่ะไอ้เหี้ย
ไม่เสียแผนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ
อะไรแล้ว
เออ
แล้ว
แน
ตาย
ได้ดับเบิลคิวได้ไง่เนี่ย
เฮ้ย
ตาย
ปล่อยปล่อยปล่อยตาย
ไปทิ้งไอ้นุ้ยไว้แล้วเราวาร์ปสี่คน
เสียแผนคืออะไรไม่รู้จัก
วี
I
รอด
ready to the bow to
หายแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
ตายตายตายแน่
เดี๋ยว
ไม่ตาย
ทีมทีม
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
ตายยังไงก็ตาย
ซับก่อนทีมซับก่อน
เดี๋ยว
ยังไงก็ตาย
ไม่ตาย
ไอ้ดิว
โอ้โห
ตาย
มาเร็วเร็วเร็วลงแผน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรง
หนึ่งสอง
สองสาม
มาแล้ว มาแล้ว
อ๋อ
โย่ โอ้ยบุกแล้วเป็นไผไอ้เหี้ยโอไอ้เหี้ยโอไปไหน
โอ้ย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 
เกมใจเย็นเกม
ไอ้เกมมึงหลงตีนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพื่อนอยู่อีกทางมึงไปอีกทาง
โอ้โอ้
เอ้ยตีดิตีดิ
เอามันเอามัน
สู้
หายไอ้สัตว์
เออ
มึงหายอีกตัว
โอ้ย
อะ
เฮ้ยนิดเดียวอันติหนึ่งวิ
เฮ้ยดูดูนี่ไม่ยากอะไร นะไม่ยากอะไร
ยิง
มึงจะไปยากอะไรเรา ไม่ยากอะไร ไม่ยากอะไรเรา ฮะไม่ยากอะไรไม่ยากอะไรเรา
เอ้าได้หมดเลยเหรอ
เฮ้ยป้อมตี
จัดโหนะโหนะ ไอ้เหี้ยด้วยเอามาตากกูดิ
อมตะให้ดิวไปแล้วมันจะตายห่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเอาเพนต้าดิ
แล้วใครมันเป็นอื้อหาย
อุ้ยนิดเดียว
อุ้ยจะควอตาคิวแล้วเนี่ย
วัดพ่อเพนต้า
ได้
ต้าไอ้สัตว์ตาย
เอ้า ควอตาเหรอ
เอื้อ
ชิบหายแล้ว
มันเล่นเฮียอะไรกันเนี่ย
บาลอนไหมบาลอนไหม
โอ้โห โอ้โห
ไม่ทันละ
เอา
เฮ้ยไปไหมน่ะ
ทีมทีม
วินจอ
ชิบหายแล้วไปอติอันติขออติ อื้อทัน
อืมอืมวอริเออร์
มาศึก
หายสอง
อะไรเมื่อกี้ใครอะไรไก่ต้ม
เอาดิหมดทีมมึง
สู้บ่ สู้บ่
เดี๋ยวมันก็คอ
เอาชิบหายแล้วเออ
โอ้
เลย
เฮ้ยพอดิพอดิพอดิเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันยอม
อะไรกูไม่กลัวกูไม่กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อมยังไม่มา
ลืมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมมาศึกเหรอ เฮียมึงลืมมาศึกนี่มีตัวเปิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนมันอยู่ไหนกันวะ
มา
เออมันอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนวะ
เอาหาย
ไม่เป็นไรอินดี้ไปกัน
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าอย่า
เดี๋ยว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 เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นั่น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 
หนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
อันไหน
ตรงไหน
อัน
นี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
ไหนเออหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
เอาเลย
ซับ
สาม
รับแน่
มึงเสร็จกู
ไปไหน
ไป
ไปไหนโลกไปไหนโลกหายเออ ไปไหนโลก ไหน
หายไอ้สัตว์
โอ้ป่าเอ็นเลย
สะดุ้งเลย ดาวพี่กูปาโลมากูสะดุ้งเลย ทำอะไรไม่ถูกเลย ปาโลมา
ยอมในทีมนี้
โคตรไป
ปาโลมากูงงเลย
โอ้ยหิวดิหิวหิวเฮ้ย เฮ้ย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 หาเรื่องใครหาเรื่องทีมเหรอหาเรื่องทีม
อ้าว
ใคร
หิวหิวหิวดิ เอ๊ะได้แค่เนี้ยกลับกันกลับกัน
มาศึกมาแล้ว
ไขหวานเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กูกู เฮ้ยเดี๋ยวรอคุมเชิงบาลอนกัน
ใครหวาน
หนึ่ง
สอง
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 สาม
สาม
ไปแล้วเอ็นละ โอ้ เอ็นเว้ย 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 ดี
เข้าว้าวว้าวกันไม่ทันด้วยเหรอ
เย้
โอ้